ก็เสียเวลาทำให้ไม่สะดวกในการค้า ผมก็อยาก เรียกร้องเรื่องเหล่านี้ไปยังผู้มีอำนาจในการขยายเวลาหรือว่าปรับเวลาให้มันเป็นสากล นอกจากนั้นก็ด่านต่างๆที่สำคัญที่ยังไม่เป็นด่านสากลก็อยากให้ยกระดับขึ้นมาหลายด่านนะครับ โดยเฉพาะชายแดนพม่าเนี่ย ผมอยากให้เปิดหลายๆด่าน เพราะว่ามันมีคนจำนวนมากการค้าขายก็คงจะมากกว่า ประเทศลาวประเทศเดียว6 ล้านพม่า50 กว่าล้าน เรามีด่านไม่กี่ด่าน แล้วด่านสากลก็ไม่มาก นะครับ ผมก็อยากให้เปิดด่านให้มันสากลนะครับ ไม่ว่าทางใต้ก็เหมือนกัน ขอบคุณมากครับ
ครับก็อีกท่านหนึ่งฮะท่านณรงค์ดูดิงเป็นประธานอนุกรรมาธิการกิจการอาเซียนนะครับ ก็มีความสัมพันธ์หลาย ๆ อย่างครับ
ครับผมจะขอเสริมอีกส่วนหนึ่ง ในฐานะที่ กรรมาธิการกิจการชายแดนนะครับได้ลงพื้นที่หลายครั้ง รวมกับ คณะอนุกรรมาธิการ ทั้งอาเซียนและก็ GMS นะครับได้พบเห็นประการหนึ่งก็คือ ด้านชายแดนนั้น ประกาศตามประกาศของรัฐบาลแล้วบอกว่าจะส่งเสริมการท่องเที่ยวจะส่งเสริมการค้าชายแดน แต่สิ่งที่เราพบเห็นก็คือ ด่านต่างๆในส่วนชายแดนโดยเฉพาะชายแดนที่กำลังก่อสร้างไม่ว่าจะเป็นด่านด้านปาดังเบซาด่านสะเดา ด่านประกอบหรือด่านอื่นๆยังไม่ของเรานั้นเมื่อเทียบกับเพื่อนบ้านแล้วของเรายังล่าช้ายังไม่ได้สร้างยังไม่เสร็จยังใช้ตู้คอนเทนเนอร์อยู่ทั้งที่บางด่านเนี่ยได้งบประมาณได้ อนุมัติรัฐบาลได้อนุมัติงบประมาณแล้วล่าช้าสิ่งนี้ก็อยากจะฝากไปให้สื่อขอความร่วมมือไปเพื่อช่วยกระทุ้งรัฐบาลด้วยประการที่หนึ่งนะครับประการที่สองก็คือถนนหนทางนะครับประตูเข้าสู่ชายแดนนะครับต่อไปจะเป็นอาเซียนแล้วเขาถือว่าเปิดประเทศไทยกำลังจะเปิดประตูเข้าสู่ชายแดนแต่ว่าถนนหนทางนั้นยังไม่เสร็จทั้งที่งบประมาณได้ ผ่านไปตั้งนานแล้วและก็งบประมาณได้อนุมัติไปแล้วเวรคืนแล้วนะครับถนนหนทางก็ยังคดเคี้ยวและก็ยังไม่เสร็จเป็นดินแดงก็ยังมีนะครับอย่างเช่นด่านประกอบเนี่ยของมาเลเขาใหญ่โตแต่ว่าของเราเนี่ย ถนนจากด่านมาเข้ามาตัวเส้นจะเชื่อมกับตัวถนนใหญ่นั้นยังคับแคบอยู่เข้ามายังอำเภอยังคับแคบยังไม่สร้างเลยยังไม่เสร็จเลยสิ่งต่างเหล่านี้นะครับ อีกหลายด่านที่เราได้พบเห็นประการที่3ก็คือ นโยบายของรัฐบาลได้ผ่านงบประมาณได้อนุมัติแล้วที่จะให้มีการสร้าง สนามบินท่า อากาศยานเบตงนะครับ ซึ่งเป็นสนามบินที่รองรับส่วนหนึ่งก็คือนักท่องเที่ยวที่หลั่งไหลมาจากสิงคโปร์และมาเลเซียเป็นจำนวนมาก นะครับและจะสามารถส่งเสริมการท่องเที่ยวด้านชายแดนได้ดียิ่งขึ้น แต่วันนี้รัฐบาลก็ยังไม่ได้เริ่มดำเนินการใดๆ ทั้งที่อนุมัติมานานแล้ว แล้วก็ใช้งบประมาณไปแล้วหลายร้อยล้านในการเวนคืนที่ดิน สิ่งต่างเหล่านี้ก็อยากจะฝากไปยังสื่อเพื่อช่วยกระตุ้นสิ่งเหล่านี้ด้วยอีกส่วนหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ
เชิญครับ
เท่าที่ได้ฟังมาเห็นว่ามีคณะกรรมการคณะกรรมาธิการกิจการชายแดนไทยก็มีผลงานที่คืบหน้า แต่ผมอยากจะถามนิดนึงนะครับว่าในเรื่องของ การนำข้าวจากประเทศเพื่อนบ้านมาสวมสิทธิ์ไม่ทราบเคยได้ข่าวนี้กันบ้างไหม แล้วก็ใช่หรือไม่เป็นไปได้ไหม แล้วมันอยู่ในส่วนของคณะกรรมาธิการกิจการชายแดนไทยที่ต้องดูแลเรื่องนี้ด้วยหรือไม่ครับ
ท่านประวัติด้วยครับอยู่ชายแดนมีประสบการณ์นะ
ครับก็เรียนตรงๆนะฮะว่ามีจริงฮะ นะมาสวมสิทธิ์จริงนะแต่กรรมาธิการของเรายังไม่ได้เรียกคณะ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาเลย นะครับเรื่องนี้มันเข้ากรรมาธิการทางด้านเศรษฐกิจทางด้านหลายคณะกรรมาธิการแล้ว นะครับส่วนใหญ่ major หลักของเราก็คือว่าจะ รองรับประชาคมอาเซียนยังไง นะและ เรามีการพูดถึงนะฮะว่าในอนาคตเนี่ย นะครับอีก2 ปีข้างหน้าเนี่ยถ้ามันเกิดมีการสวมสิทธิ์เข้ามาเนี่ย นะประเทศไทยของเราก็เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาก็บอกว่าในอนาคตอาจจะต้องล้มเลิกทั้ง2โครงการคือทั้งประกันราคาแล้วก็ ทั้งจำนำนะเพราะว่า ในเมื่อมันเคลื่อนย้ายนะสินค้าเกษตรไปได้ทั่วมัน globalization แล้วเนี่ยมันไร้พรมแดน นะครับในอนาคตนะฮะ เข้ามามันเสรี นะถ้าใช้วิธีการ2วิธีการนี้ก็ทำให้ประเทศชาติค่อนข้างจะเสียหายมหาศาล และโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ประกอบการที่เป็นคนไทยที่ไปทำ contract farming นะไปทำ contract farming กับต่างประเทศเนี่ยนะฮะเราไปเราก็ได้รับเรื่องร้องเรียนนะฮะณเวลานี้ นะผมไปที่จังหวัดน่านก็รับเรื่องร้องเรียนมาเหมือนกันว่า รัฐบาลไทยเนี่ยนะไปให้เขาทำที่ contract farming ที่ประเทศลาวท้ายสุด พอปลูกข้าวโพดเสร็จไม่สามารถเอากลับมาขายเมืองไทยได้ นะเนี่ยกรณีอย่างเนี้ยนะฮะมันจะเป็น เหตุ นะฮะที่เราต้องศึกษาต่อไปในอนาคตว่าอีก2 ปีข้างหน้าเนี่ยนะถ้าเรายังเดินดำเนินนโยบายอย่างนี้อยู่ก็ ต้องถือว่ามันผิดพลาดเพราะหน่วยงานของรัฐก็เข้ามาแสดงความเห็นว่าในอนาคตทำไม่ได้เลย นะแต่ว่าที่ถามว่ามีการสวมสิทธิ์ไหม มีฮะ มี 100% นะจังหวัดผมเนี่ยเข้ามาเนี่ยท่านทั้งหลายก็ดูซีวีแล้วนะจากจังหวัดจันทบุรีเนี่ยเข้ามาเอามาขายที่โรงสี แปดริ้วสมุทรปราการ นะเรื่องนี้ก็ปปช.เข้าไปสอบแล้ว นะมีจริงฮะแต่ว่าที่อื่นผมก็มั่นใจว่ามีฮะ นะเพราะมันหนีไม่ได้นะมันไม่ได้นุ่งสโลงมาไม่ได้นุ่งอะไรมาเนี่ยมันก็มาเป็นข้าว นะมันก็มาผสมกันอะไรเงี้ยนะมาผสมข้าวไทย มีทุกแห่งนะฮะ นะมีทุกแห่งจริงๆนะเรื่องนี้ก็อย่าเอาโขดของผมไปนะเดี๋ยวจะหาว่าประวัติพูดอย่างนี้เนี่ยเอาไปโขดในการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ถ้าอย่างนั้นขอถามต่อนะ
นะฮะแต่มันมีจริงๆ
ขอถามต่อว่าถ้าท่านบอกว่าเรื่องนี้มีแต่ว่าอีกคณะกรรมาธิการหนึ่งกำลังดูแลอยู่แสดงว่า ในหัวข้อเดียวกันเนี่ยมันอาจจะมีการซ้อนกันหลายๆกรรมาธิการ แล้วประชาชนทั่วไปจะทราบได้อย่างไรว่ากรรมาธิการคณะใดดูแลอยู่ แล้วก็แบ่งหน้าที่กันอย่างไรครับ
มันก็เอาตัวสินค้าก่อนก็ต้องไปที่คณะกรรมาธิการเศรษฐกิจเป็นหลักนะฮะ ก็ต้องเอาเป็นตัวนั้นเป็นตัวนั่งของเรามันเป็นตัวเสริมเท่านั้นเพราะว่าเรื่องเกี่ยวกับสินค้าข้ามแดนเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของงานของกิจการชายแดนแต่มันไม่ใช่เป็นงานหลักนะฮะ แล้วก็ผมคิดว่า บรรดาสสทั้งพรรคฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้านจะมีการถามกระทู้ ต่อรัฐบาล ทุกสัปดาห์นะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่มีจะต้องติดตามตรงในส่วนนั้น ส่วนเราเนี่ยในฐานะกรรมาธิการก็มีข้อเสนอแนะอันใดต่อรัฐบาลก็จะทำอย่างต่อเนื่องนะฮะนั่นเป็นก็ต้องดูตรงนั้นไว้ส่วนขอกลับมาที่คำถามอันแรกซะก่อนมันมี2ประเด็นซ้อนกันอยู่ คือตอนนี้ในกรอบของอาเซียน นะฮะเราได้ลดภาษีศุลกากร6ประเทศ ก่อตั้งอาเซียนแล้วเหลือศูนย์ตั้งแต่วันที่1มกราคมเมื่อปี10คือปี52ส่วนประเทศใหม่อีก4ประเทศคือพม่าลาวเขมรแล้วก็เวียดนามนั้นเขาเหลืออีก2ปีคือวันที่1มกราคม2558นะฮะเพราะฉะนั้นมันจะศูนย์หมดแล้ว นั่นเป็นเรื่องของภาษีศุลกากรระหว่างกันก็จะเป็นตลาดเดียวกัน แต่คราวนี้ ขั้นต่อไปที่จะต้องคุยกันในระดับนายกรัฐมนตรี ของอาเซียนรัฐมนตรีคลังแล้วก็โดยเฉพาะรัฐมนตรีพาณิชย์ก็คือว่า นโยบายว่าด้วยสินค้าภายในของแต่ละประเทศนั้น จำเป็นที่จะต้องมีการปรับกัน นายกตัวอย่างว่าราคาน้ำมัน ที่มาเลเซียตอนนี้มันลิตรละ20 บาทใช่ไหมฮะ นะไม่เกิน30 บาทที่นี่เราขายลิตรละ40 บาท มันก็หนีไม่พ้นในเรื่องของการลักลอบ นะฮะ แล้วว่าถึงแม้ว่า รัฐบาลไทยหรือประเทศไทยจะไม่มีนโยบายประกันราคาข้าวหรือจำนำข้าวเนี่ย ราคาต้นทุนการผลิตในประเทศไทยก็สูงกว่าลาวพม่าเวียดนาม แล้วก็กัมพูชา คราวนี้ผู้นำทั้งหลายจะต้องมานั่งประชุมกันแล้วน้ำมันก็ดีข้าวก็ดีข้าวโพดก็ดีมันสำปะหลังก็ดีเนี่ย เราจะหาจุดในการที่จะ อะไรฮะร่วมมือกันอย่างไร ทั้งราคาภายใน และร่วมกันเรื่องของการ ส่งออกไปในตลาดกว้างอันนี้มันเป็นสิ่งที่จะต้องคุยกันไปในอาเซียนนะฮะ งานมันยังไม่เสร็จแล้วก็แบบอย่างเรามีคือเราดูสหภาพยุโรปได้ ว่าเมื่อเขารวมตัวกันเนี่ยราคาของสินค้าที่ท่าเรือรอตเตอร์ดัม นะทางฝั่งตะวันตกสุดกับราคาของสินค้าที่กรุงเบอร์ลินทางตะวันออกสุดของ ยุโรปหรือของเยอรมันราคามันไม่เท่ากันแต่เขามีระบบในการที่จะปรับ เพื่อให้มันมีความทัดเทียมกัน นะก็ฉันใดฉันนั้นเมื่อเราจะเป็น10ประเทศอาเซียนแล้วราคาไม่เหมือนกัน มันก็ต้องมานั่งประชุมกันในการที่จะต้องปรับราคา นะหรือว่าเราอาจจะเปิดเป็นตัวอย่างได้ว่า เขมรเขาผลิตข้าวสมมติว่าปีละ8ล้านตันเขาใช้ในประเทศ5ล้านตัน เราก็ต้องเจรจากับเขมรว่าไอ้3ล้านตันเนี่ยเราจะมาร่วมกันขายในต่างประเทศไหมเพื่อข้าวมันจะได้ไม่ทะลักเข้ามาในประเทศไทยหรือ2เราจะให้เป็นโควต้าเลยว่าเขมรจะเอาข้าวมาที่ประเทศไทยได้3ล้านตัน นะฮะแล้วเราจะให้ราคาเขาเท่าไหร่อย่างไรคือทำให้มันเป็นระบบซะแล้วจะอุดหนุนจุนเจือกันแค่ไหนส่งออกอะไรยังไง นะฮะอันนี้มันเป็นการบ้านที่จะต้องเริ่มดำเนินการแล้วอันสืบเนื่องมาจากไอ้ความลักหลั่นระหว่างราคาของเราที่มันจะสูงกว่าประเทศเพื่อนบ้านอย่างแน่นอนเนี่ย มันเป็นการบ้านมันไม่มีคำตอบนะวันนี้ ขอบคุณนะ
ก็ต้องขอบคุณนะครับท่านสื่อมวลชนมีอะไรจะซักถามต่อไหมครับ หรือจะทานข้าวไปแล้วมีอะไรมาถามกันใหม่ได้ครับ นะครับทานไป คุยไปได้ครับนะครับก็จะขอทุกท่านนะครับบอกสื่อมวลชนนะครับเราก็รับทานอาหารร่วมกันแล้วมาซักถามกันเนี่ยก็ถือเป็นฉันพี่น้องกันนะครับ ครับขอปิดประชุมก่อนนะครับ